สวัสดียามเช้าค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับ NaNa-Jittang Channel นะคะวันนี้ไม่ได้มารีวิวบ้านหรือห้องเช่านะคะวันนี้เรา ขอรีวิวดอกไม้หน้าบ้านนะคะมันสวยจนอดใจไม่ไหวดูสิคะดอกโตๆเลยค่ะซุ้มหน้าบ้านของแอดมินเองนะคะ แอดมินปลูกไว้ประมาณสัก 3-4 ปีแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ดอกช่อโตๆเลยค่ะเพราะว่าเดือนที่แล้วนี่ตัดกิ่งเขาออกนะคะตัดใบออกทั้งหมดนะคะเหลือแต่กิ่งนะคะเรียกว่าเหลือเกือบเหลือแต่ตอนะคะ ใบก็หมดแล้วพอตัดออกมาค่ะหลังจากนั้นประมาณไม่ถึงเดือนนะคะเขาจะออกดอกมาช่อโตๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชม คือดอกเล็บมือนางเนี่ยเขาจะมี สีสันที่สวยงามนะคะจะมีดอกเล็กๆสีขาวนะคะแล้วก็มีดอกสีชมพูสีแดงปะปนกันอยู่นะคะแล้วก็ส่งกลิ่นหอมฟุ้งในยามเช้าและยามเย็นค่ะท่านผู้ชมดูสิคะ ดูสิคะ ปีหนึ่งเนี่ย ดอกเล็บมือนางเขาจะออก น่าจะสักประมาณ4 ครั้งได้มั้งคะ เพราะว่า สังเกตดูเขาจะออกประมาณสัก3 เดือนครั้งประมาณนี้ค่ะ ก็เราจะได้ดูจะได้ชื่นชมเขาตลอดค่ะจะว่างเว้นประมาณเดือนหนึ่ง ก็จะได้เห็นดอกเขาออกใหม่เรื่อยๆนะคะแต่ถ้าท่านคุณผู้ชมจะปลูกนะคะแนะนำเลยค่ะ ปลูกเป็นซุ้มหน้าบ้านนะคะสวยงามใครมาก็ชมใครมาก็ผ่านมาก็ ชอบมาดมมาหอมค่ะ นะคะส่วนเรื่องหนอนเนี่ย เคยได้ยินเขาคนบอกว่าหนอนเยอะแต่จริงๆยังไม่เห็นตัวยังไม่เคยเห็นตัวหนอนนะคะเนี่ยที่ปลูกมาแต่เห็นว่าใบเขาก็มีรอยพุนนะคะแต่ ยังไม่เคยเห็นตัวหนอนนะคะเนี่ยค่ะทำซุ้มสูงๆให้เขาอยู่นะคะท่านผู้ชม เขาก็จะอยู่ได้นะคะส่วนการ ให้อาหารหรือว่ารดน้ำก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรนะคะแค่รดน้ำวันละครั้งเองนะคะท่านผู้ชม ไม่ได้ ให้ปุ๋ยอะไรเป็นพิเศษเลยนะคะปลูกง่ายเลี้ยงง่ายค่ะ นะคะดอกโตๆค่ะหอมๆกลับจากทำงานกลับมาเย็นๆก็จะได้กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะคะ ค่ะคุณผู้ชม ดูนะคะเนี่ย ดอกเต็มต้นเลยค่ะดกมาก เป็นคนชอบปลูกค่ะ ปลูกหลายชนิดอยู่นะคะในบริเวณบ้าน ก็มีหลาย ต้นไม้นะคะหลากพันธุ์เลยนะคะจะมีไม้ซุ้มอีกชนิดหนึ่งก็คือพวงคามนะคะ แล้วก็พวงชมพูนะคะที่ปลูกไว้เดี๋ยว จะ มาค่อยๆรีวิวนะคะเนี่ยที่โค้ดอัพเนี่ยตรงนี้ค่ะ ที่เห็นใบเล็กๆใบเนี่ยสามารถเอาไปปลูกได้นะคะท่านผู้ชมคือเราขุดเอาไปเนี่ยมันจะมีรากติดอยู่นะคะตามกิ่งแขนงพวกนี้ค่ะ ขุดเอาไปแล้วก็เราก็เอาไปปลูกนะคะ แนะนำให้ปลูกหน้าฝนนะคะ จะได้ไม่ต้องดูแลมากมายนะคะเขาจะขึ้นมาค่ะต้นนี้นะคะไปขุดเอามาจากข้างบ้านนะคะ แล้วก็ ไม่ยากเลยนะคะสักพักเขาจะขึ้นมาเองนะคะ ค่ะดูนะคะท่านผู้ชมตรงในส่วนนี้ก็เป็น ส่วนของบริเวณหน้าบ้านเป็นช่วงเช้าก็ค่อนข้างที่จะแดดแรงนะคะ สีอาจจะจางไปนิดนึงพอโค้ดอัพก็เห็นชัดเจนขึ้นนะคะนี่นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะท่านผู้ชมเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ